สวัสดีครับ เพี้ยนเพี้ยนครับวันนี้ผม เป็นคนชอบทดลองนะครับ นี่คือ เขาเรียกอะไร CO2 เซนเซอร์ CO2 นะครับ คือรถเก๋งคันนี้นะครับ ไฟมันโชว์นะครับ ไฟมันโชว์นะครับ แล้วก็เสียบโค้ดดูมันขึ้น แบงค์หนึ่งเนาะ เลขอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะ 4020หรืออะไรนี่แหละนะครับ ผมก็เลยลองซื้อตัวต่อนะครับ มาต่อดูนะครับว่า ใช้ไปไฟมันจะโชว์อีกไหมนะครับ รถคันนี้แคท ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแคทแล้วนะครับ ข้างในหายครับ เป็นรูโบแล้วครับ ก็ผม เป็นคนชอบทดลองนะครับ ต้องลองดูก่อนนะครับ ว่ามันจะหายอย่างที่เขาโฆษณาไหมนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปแล้วก็จะลบโค้ดนะครับ ลบโค้ดแล้วก็ลองวิ่งดู ปกติถ้าไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับ ลบโค้ดวิ่งประมาณ 2-3 วันนะครับ ไฟก็จะโชว์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมใส่ก่อนครับ ผมประกอบเสร็จแล้วนะ ผมจะมาให้ดูไฟโชว์หน้าปัดนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะโชว์อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดนะครับ ผมจะลบโค้ดนะครับ โดยด้วยโทรศัพท์นี่นะครับ มันมีแอปเนาะ ที่เราซื้อตัว มันก็มีที่เขาขายอ่ะในโทรศัพท์อ่ะนะครับ เดี๋ยวจะลองลบดูนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลบโค้ดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวที่ผมต่อเพื่อลบโค้ดนะครับ เราก็โหลดแอปมา แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เราก็ลบนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ นะไฟเครื่องมันก็จะหายไปนะครับ ที่มันโชว์ ก็ อย่างที่เคยบอกนะครับว่าผมเคยลบแล้ว แล้วก็วิ่ง 2-3 วันมันจะติดขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้ผมได้ใส่ตัว ต่อออกซิเจนเซนเซอร์ออกไปนะครับ เราก็มา รอดูนะครับว่าภายใน 2-3 วันนี้มันจะขึ้นไหมนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานบางทีไม่ถึง 2-3 วันนะครับ ก็ถ้าเราวิ่งยาวหน่อยก็สัก 50-60 โล มันก็โชว์แล้วนะครับ แต่โชว์มันก็วิ่งได้นะครับ มันก็ไม่เป็นไร แต่เราก็รำคาญนะครับ คือมันให้เห็นน่ะ ถ้าตัวนี้ใส่ตัวนี้แล้วไม่หายก็คงต้องไปปิดแล้วครับ ให้เขาคนที่มีเครื่องมือมี ความรู้ในด้านนี้นะครับ ปิดให้นะครับ ก็คอยดูครับ เดี๋ยว เป็นยังไง หายหรือไม่หาย เดี๋ยวมาลงให้ดูอีกที